ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับ ที่ 28 ธันวา 64 ครับผมนะครับ มื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายให้อ้ายชายเรานะครับ เป็นเทศกาลส่งท้ายปีเก่านะครับเด้อนะครับ มีสินค้าหลายตัวนำกันครับผม สำหรับควายอ้ายชายเรานะครับ โอ้ เราหาควายเก่งอยู่ มาเปิดให้เราชุดก่อนก็ไปเบิดแล้วนะครับ สามตัวสี่ตัว เอา เป็นควายผู้ใดนั่นครับ ไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นเลยครับ เอาพี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาชื่อว่าจั่งใดพี่ แนะนำผ่านชื่อนะ
ชื่อตาโบด
เออ เอา
บ้านโอโล
เออ อยู่ไสก็บอกเพิ่นได้ไหม
น้ำมันตำบลโอโล อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิเฮาแล้วครับ
เออ
ครับ
ควายคือหลายสิพี่ ไปหามาจั่งใดอยู่นี่
โอ้ หานำเจ้าละแกนำบ้านนำช่องไปนะครับ
โอ้ จะแม่นคักเนาะ
บางคนบ่ท่องขี่บ่เที่ยวบ่แล้วไปนะ
<laughs> ห้อยบดนี่ผู้ใดสิบ่ฮู้จักดิ
ครับ เออ นำบ้านนำช่องไป
เอานะครับ บ่เว้าหลายครับผม เข้าเรื่องครับผม <laughs> แม่นี่ไปได้มาจั่งใดพี่นี่ อัน
แม่นี่ได้มาเพิ่นได้เปิดครับ กลางทุ่งนาครับ
เออ สถานะมันเป็นไดอยู่นี่
มันเป็นท้องว่างครับ
สถานะท้องว่างหั่นบ่
ครับผม ท้องว่าง ลูกมันเสียเต้ยเอาไปแล้ว
โอ้ คือแยกแม่แยกลูกมาติ
ครับ
โอ้
แยกไป 2 เดือนนะครับ
คันขึ้นนี่ก็ใส่ตัวนี่เนาะ
ครับ มันขึ้นวันที่ 16 แล้วครับ
ความสูงเด้พี่บัดนี้ เอา
สูง 140 แล้วครับ มันนั่งเนี่ยครับ มันที่ว่า 138 39 ก็ได้
เออ
ครับ
เบิ่งเด้อครับเด้อ วิทย์ภูเขียวสิเบิ่งท้าย ป๊าด แผ่นหลังมาปีคักแท้พี่ ฮะ แผ่นหลังคือใหญ่เด้อควายตัวนี้ โอ้ เบิ่งเด้อ เอฟซีเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งท้ายเบิ่งหาง มีตำหนิบ่พี่ควายตัวนี้
หางอยากแซมหน่อยนึงครับ
นิดหน่อยเห็นบ่
ครับผม บ่ดอกนะ หางแซมซื่อ
นมจักเต้านี่ สองเต้าหรือสามเต้า
สองครับ
สี่เต้าตัวนี้
เออ สี่เต้า
นมสี่เต้า สองเต้าเขาคืนเด้อ <laughs> เอานะครับ นี่ภูเขียวก็สิเบิ่ง เพื่อผู้เพิ่นบ่เห็นตัวจริงนะครับ ก็สิให้ถ่ายเบิ่งนำกันนี่ครับผม ก่อนการตัดสินใจครับผม โอ้ หน้าโหนกกระบาลใหญ่เนาะ เอาหันหน้ามาทางนี้ก็ได้พี่
ครับ
หันหน้ามาเบิ่งเจ้าเกียกันหน่อย เพิ่นเบิ่งนำกันคักๆ กันน่ะ ผู้เพิ่นบ่เห็นตัวจริงเพิ่นสิได้นั่นตัว โอ้ เออ นะครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ เอฟซีเอ้ยนะครับ
สวย ลูกมัน 6 เดือนขาย
หัวหมอนทอง ครับผม
เอาขาย
หัวหมอนทอง เล็บดีเลย สวยนะครับ หน้าโหนกกระบาลใหญ่ ปากใหญ่นะครับ เอานะครับ เว้ามาพอสมควรแล้วครับผม สิว่าหลายปานใดพี่ ควายตัวนี้
ตัวนี้ว่า 12 5,000 ครับ
12 5,000
ครับ
โอ้ มันพอเอาตัวแล้วเนาะ
ครับ
แข้งขาใหญ่ๆ ครับผมพี่น้อง แข้งขาใหญ่ๆ โครงสร้างใหญ่ๆ นะครับ ถ้าผู้ใดหาควายโครงใหญ่ แข้งขาใหญ่ ทักเข้ามาได้เด้อครับเด้อ ขอเบอร์ได้
088
088
353
353
8715
8715
ครับ
นะครับ ห้อยบดควายงามครับผมนะครับ โค้งใหญ่แท้แม่นี่นะครับเพราะว่าวิทย์ภูเขียวเห็นแล้ว
ไงครับเฮ้ย ลูกแรกเฮ้ยลูกแรก
ควายลูกแรกเด้อครับเด้อบ่เบิ่งท้ายครับผมบานเบิ่งเชิงอยู่นะครับ ควายโค้งใหญ่กระดูกใหญ่นะครับเด้อถ้าผู้ใดมักควายโค้งใหญ่กระดูกใหญ่ ความสูงหลายปานใดก็พี่
สูง140แล้วครับมันหนึ่งว่า39แล้ว
ว่าจะว่า39เลย40อยู่แล้วเราควายตัวนี้
40เต็มเปี้ยละ
40
พอ40กว่าละอะไรแบบเนี้ย
39 จังใดอยู่นี่
เออ
อ่ะถ้าผู้ใดอยากได้ก็ทักมาไว้ครับผมเอาพี่ผูกไว้ตัวนี้ ยังมีตัวที่สองนะครับเด้อสำหรับของเรานะครับ มีตัวที่สอง เอาวิทย์ภูเขียวก็สิเบิ่งท้ายอีกจักหน่อย
ต้นหมดแล้ว
บ่แม่นจังไรเด้อท้ายเบิ่งนมก่อนนี่
ครับ
นมจักเต้าพี่นี่
สีเต้าครับ
สี่เต้าเนาะ
ครับ
เอานะครับ นมสี่เต้า <laughs> วิทย์ภูเขียวสิถ่ายให้เบิ่งก่อนนะครับเบิ่งสวดทรงของเอวซะก่อนจังสิถาม อ้ายชายเราว่าเราสิว่าหลายปานใด สถานะเป็นใดพี่ตัวนี้
วันนี้ท่อมาเก้าเจริญครับ
มีใบบ่
นี่ครับ
ใส่เรามาให้เพิ่นเบิ่งนำแหม
ยายมาไหมยาย
ใส่เปียวมาไปเตรียม
มายายอยู่ไหนวะ
ท้องเก่าเจริญติ
ครับ
ท้องเก่าเจริญเดี๋ยวพี่ผู้เหี่ยวก็ให้เบิ่งรอบตัวจักหน่อยครับผม
วันแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนเรื่องของ
เล็บหลังครับผมนะครับ โอ้เล็บคืองามถือว่าตัวนี้ เล็บเป็นกะลาบักพร้าวหนาครับผมนะครับ เล็บหลังเล็บหนา เล็บหลังเล็บหนาหนาเขา หนาเขานะครับ นี่เด้อครับเด้อเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆท้องเก่าเจริญเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเอาเอกสารมาโชว์ ท้องเก่าเจริญอยู่จักเดือนเดี๋ยวจังสิไปถามเพิ่นวิทย์ภูเขียวสิเบิ่งรายละเอียดในตัวควายซะก่อน ครับผม เบิ่งรายละเอียดในตัวควายเข้าใจแล้วจังสิ เพิ่นสิเอาใบมายืนยันจังถามเพิ่นเพิ่นสิเปิดหลายปานใด
ไปเช่นผู้ดี
ฮะ
เช่นผู้ดีว่า
ดีบ่ดีก็เอามาให้เพิ่นเบิ่งโลด
แล้วคนเขาเล่นคนน่ะมันได้ขีดเดือนกว่าละ
นี่เด้อครับเด้อ
ก่อนเริ่มเปิดแล้วมีรอดเมียงด้วยป่ะ
สวดทรงองเอวใส่เบิ่งใส่เบิ่งเอามายืนยันให้เพิ่นเบิ่ง
ทับรอบทับเปิดรอบแต่รอบนั้นไปแล้ว
แม่นของปลอมหรือของแท้ล่ะนี่
ของแท้แล้วก็ทับมาครับครับ
ของแท้บ่ฮะ นี่เด้อครับ
บ้านไปฝากบ้านเค้กแล้วก็ทับอ่ะ
<laughs> นี่ วันที่4สิงหาบ่พี่นี่
ครับ
64ครับผมนะครับกำหนดคลอดหมอเพิ่นบ่เขียนดอกครับผม กำหนดคลอด แต่ผสมวันที่4สิงหา
ได้เดือนแล้วไล่มึงดู
สิงหาก็ไล่เบิ่งเอาเด้อ FC เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็อยู่ในใบเอกสารนี่ครับผมนะครับ ท้องเก่าเจริญเพิ่นว่า ประมาณ 7 เดือนบ่พี่
ครับ
<coughs> เอา
เดือนหมอบอยตรวจดูแล้วเมื่อวาน
ตรวจผ่านแล้วบ่
ครับ ผ่านแล้วครับ
โอ้ รับประกันท้องเพิ่นบ่นี่
ท้องเลยครับ
รับประกันเด้อครับเด้อ เพิ่นว่า
ครับ
รับประกันท้อง
ประกันท้องเลย
เอา บัดนี้ก็เห็นอีหยังต่างๆ แล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
สิว่าหลายปานใดครับผม
ตัวนี้ว่า 13 ครับ
13 ซื่อๆ นี่เนาะ
ครับ ครับ
13 ซื่อๆ บ่มีหอยอ่อนต้อนแต้นครับผม
ครับ คุยกันได้
เออ คุยกันได้คือเก่า
ครับ
เอานะครับ รูปร่างหน้าตา ส่วนทรงองค์เอวก็เห็นแล้ว ความสูงเท่าไหร่น้อง เริ่มถาม
ตัวนี้สูง 142 ครับ
สูง 142 พุ้นเด้อครับ
ครับ
ควายตัวนี้
ครับ
เล็บกะลาบักพร้าวอย่างสวยนะครับ กลมม่นดีนะครับ หางเผิงก็ยอดต้นๆ นะครับ ความสูง 142 บ่พี่
ครับ
142 เปิดราคาเท่าไหร่
13 ครับ
13
ครับ
เอา ขอเบอร์มาอีกเทื่อนึงพี่ผม
088
088
353
353
8715
8715 ครับ ห้อยบดรูปหล่อควายงาม <laughs> นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่เนาะ สวัสดีครับ ควายคือนิ่งดีแท้ ควายตัวนี้ฮะ
โอ้ นี่ก็คนในมันเนาะ
บ่วอกแวกเนาะ
บ่ อ้าว ฮู้ก็ฮู้